ทัพนาคาติชันตาสันติเกยมุนวัจนังสาทโวมิสุนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมภะทันตาธัมมัสสวนก
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามีแนวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องบ่แม่นคอนเทนต์ในมื้อนี้ บอกง่ายว่ามื้อนี้สิไปขอเลขพี่น้องสิไปลงเลขเนาะได้ไข่ไก่ผูมาจะเบิ่งไปกับมิตรรุ่นแอดคาราบาว เบิ่งบรรยากาศกันพี่น้อง โอ้พี่น้องตอนนี้ก็กำลังเดินทาง พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดหมองสิลงเลขกันเนาะ พูด พูใช่ละ พูย่างกันไปพูมาใกล้ๆอยู่ ย่างเขาไปหาอาจารย์ รถไปบ่ได้ทางมันหยาวด้วยใจเบิ่งเด้อ นี่พี่น้องเบิ่งทาง รถเขาบ่ได้ย่างเอา เสาไฟก็ยังเป็นเสาใหม่อยู่เสาไฟฟ้าก็ดิ ย่างเข้าไปก็
ในเฮือน วิจุปา
โดยโดย
แนมหา
สิแนะแนมหาบ่ได้
สิไปใกล้เด้อ
มามามานี่พี่น้อง นี่เอาโพ่นในรถ นี่แหละเป็นให้เลือกภูมิเนาะ เขาก็เลือกโพ่นนี่แหละ
มาไปตะเวนออกทางออก
ใช่แล้วหน่วยไข่มั้ง นี่โพ่นพี่น้อง นี่ จอมโพ่นมีเปลือกไข่อย่างนี้
แค่ปัจจัย ให้ได้เลขใดเลขละเลขไทย
ของลูกนี่ขออันนั้นเด้อเป็นเหล็กไทยเด้อพอเด้องอไปที่
สังเคกเมจาลุเปสิลิสิขาลตาเทจันตลิทัพนาคาติชันตาสันติเกยมุนวัจนังสาทโวมิสุนันตุธัมมัสสวนกโลอยัมภะทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมภะทันตาธัมมัสสวนกโลอยัมภะทันตา ดูลาเทพดาเจ้าทางหลายสิ่งสถิตอยู่ในสวรรค์สันฟ้าพระภูมิเทวดาเจ้าทางหลายสิ่งสถิตอยู่ในเครือเขาขาดละกาศก็ดอนก็ดีขอเส้นยาคาพัฒนาอุทนามในทางบกที่หกบ่อเที่ยงออมแอมสถานที่นี้ก็ดี จับ
จับไป
เออ เอาสิดน้ำหอมใส่ แล้วเบิ่งเอาในตาไผตามัน ไม่มีเหล็กตัวใดออก จะเบิ่งเอาเด้อ ขยายเอา เจนาปชีวา พลิกหาได้คำบ่เห็น กับเพื่อนให้มันออกมาโลดดอก เห็นบ่ เห็นแล้วเบิ่งในใจภายในใจมัน
ใส่หุ่งแล้ววันนี้
อ๋อ
ใจไพ่น้ำ
นะพี่น้อง คอยเห็นแล้วพี่น้อง สองคนเพิ่นนี่บ่ทันเห็นว่าซั่น เดี๋ยว
เอาเยื่องให้แน่เยื่องให้แน่
พอพ่อใหญ่อาจารย์เพิ่นสิเฮ็ดให้เบิ่ง
ยังยังไฟแล้วนี่
เยื่องไพ่ให้แน่
ไฟบ่
โอ้ย มาเต็งเหล็กเลยบ้านนี้ เลขเจ้าสิคือเลขข่อยบ่เบิ่ง
เห็นแจ้งนี่เลย
ก็บ่เห็นว่า
เออเอาน้ำผู้นั้นเอาน้ำผู้นั้นจดเอา นี่แม่นบ่
มันทันนะ
เลขตัวใดเลขตัวพอเห็น
ข่อยเห็นหั่นบ่นี่เด้อ
เมื่อ ห้าบ่นี่
ปะแปด
แปดแปดสามอ๋อ
ข่อยเห็นเลย
เลขห้า เลขหกเลขห้า
นี่ก็ นี่ก็เห็นแปดแปดสาม
เลขห้านะ
แปดสองสามก็แม่น
นี่พี่น้องผู้ใดเบิ่งบอกก็เอาเลขเงินนี่โลด <laughs> ศูนย์เก้าเจ็ดนี่แปดแปดสองนี่ทั้งหน้าแปดแปดสอง
อืม
เลขสองแปดแปดสาม
เอาขอเฮงๆพี่น้องเอ้ย
คือลง
เอาเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อ
เอาพี่น้องต้นนี้ก็ ผู้ใดเห็นได้ก็เสือได้นั่นเด้อก็ถือว่า เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ